สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมาจะมานำเสนอเรื่องราวของสาวน้อยแดนกิมจิฮเยริค่ะ สาวสวยเซ็กซี่เต้นเก่ง เมื่อตอนอยู่หน้ากล้องหน้าเวที ในฐานะสมาชิกของ Girls' Day แต่เธอจะเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งคนในทันที เมื่อเธอได้รับบทด็อกซอนในซีรีส์ Reply 1988 ที่ทำเอาแฟนๆ ทึ่งในความสามารถในการแสดงของเธอเป็นอย่างมากค่ะ แต่กว่าที่เธอจะมาครองใจทุกคนอย่างในวันนี้ได้นั้น เธอพบเจอกับเรื่องใดมาบ้าง อาจุมาจะนำเสนอให้รับชมรับฟังกันค่ะ อีฮเยริเกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2537 ปัจจุบันอายุ 27 ปี สูง 166 เซน เลือดกรุ๊ป AB มีน้องสาวหนึ่งคน เกิดที่เมืองควังจูค่ะ ในตอนเด็กฐานะทางบ้านของเธอค่อนข้างจะลำบากมากค่ะ แม่ของเธอต้องทำงานโรงงานเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว และก็ยังย้ายที่อยู่บ่อยๆ ในบางทีย้ายทุกปีเลยล่ะค่ะ และในตอนเด็กเธอและครอบครัวก็ได้รับการช่วยเหลือจากองค์กรการกุศลอยู่หลายครั้ง ซึ่งสิ่งที่เธอได้รับมานั้นช่วยเหลือครอบครัวของเธอได้มากเลยค่ะ และเมื่อเธอเติบโตขึ้นมามีรายได้ เธอก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปันน้ำใจนี้ให้กับผู้ยากไร้ค่ะ เธอมอบเงินให้กับองค์กรยูนิเซฟโคเรีย และมอบต่อเนื่องมายาวนานหลายปี จนในปี 2552 เธอได้รับเข้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของยูนิเซฟโคเรีย เธอเป็นสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุดด้วยค่ะ โดยการจะเป็นสมาชิกของยูนิเซฟโคเรียได้นั้น จะต้องมอบเงินให้กับองค์กรอย่างน้อย 100 ล้านวอน และเธอก็ยังมอบเงินให้กับมูลนิธิการกุศลอีกหลายแห่ง เธออยากจะแบ่งปันช่วยสนับสนุนให้กับครอบครัวที่ยังลำบากอยู่ ให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเช่นเธอในวัยเด็กที่ได้รับโอกาสจากหน่วยงานการกุศลและพี่ๆอาสาสมัครที่คอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำดีๆกับตัวเธอและครอบครัว เธอเริ่มเข้าสู่เส้นทางสายบันเทิงในตอนอยู่มัธยม ด้วยความสวยใสน่ารักของเธอ ไปสะดุดตาแมวมองของค่าย Dream Tree Entertainment จึงให้เธอมาออดิชั่นเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Girls' Day ซึ่งในตอนที่ Girls' Day เปิดตัวครั้งแรกในปี 2553 มีสมาชิก 5 คน และฮเยริเธอก็ยังไม่ได้อยู่ในวงค่ะ หลังจากเปิดตัวได้ไม่นานสมาชิก 2 คนของวงได้ลาออกไป ฮเยริกับยูราจึงได้มาเป็นหนึ่งในสมาชิก Girls' Day ค่ะ และมาเหลือสมาชิก 4 คนเมื่อจีแฮลาออกจากวงเมื่อปี 2553 ค่ะ ในตอนที่วงเปิดตัวนั้นเป็นช่วงที่วงเคป๊อปมากมายกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แข่งกันประสบความสำเร็จอย่างเมามัน จึงทำให้ผลงานเพลงของวงยังไม่ประสบความสำเร็จมากนัก จนในปี 2556 เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแนวเพลง จากความน่ารักสดใสมาเป็นสายเซ็กซี่เต้นเก่ง และจากการตัดสินใจเปลี่ยนลุคในครั้งนี้ของพวกเธอทำให้พวกเธอดังเป็นพลุแตก ขึ้นชาร์ตเพลงฮิต และได้รับรางวัลมากมายด้วยค่ะ และหลังจากนั้นไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมา เพลงก็ฮิตติดหูไปหมด จนกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ประดับแถวหน้าของวงการก็ว่าได้เลยค่ะ ความโด่งดังของวงส่งผลให้สมาชิกของวงเป็นที่จับตามอง และได้รับความนิยม จนมีงานวิ่งชนกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานโชว์ตัวออกรายการเพลง วาไรตี้โฆษณาและงานแสดงฮเยริได้รับบทเล่นซีรีส์เป็นครั้งแรกในปี 2555 รับบทเป็นนักแสดงสมทบ ถึงแม้เธอจะไม่ได้รับบทนำแต่ทุกบทบาทก็เด่นอยู่นะคะ เธอแสดงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ จนในที่สุดเธอก็ได้รับบทนางเอกเป็นครั้งแรกในซีรีส์ Reply 1988 ซึ่งผลงาน Reply นั้นเป็นซีรีส์ที่ถูกสร้างมาก่อนแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Reply 1994 Reply 1997 และประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น จึงทำให้ผลงานซีรีส์ Reply 1988 ถูกจับตามองและคาดหวังว่าจะทำออกมาได้ดี และพอเปิดตัวนักแสดงและวางตัวฮเยริให้รับบทนางเอกของเรื่อง ผู้ชมชาวเกาหลีต่างมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป ต่างๆ นานา ต่างมองว่าไอดอลสาวสายเซ็กซี่จะมารับบทนำของงานชุด Reply ออกมาเธอจะทำได้ดีแค่ไหน ซึ่งในช่วงนั้นชาวเกาหลียังไม่ค่อยเปิดใจให้กับการแสดงของเธอสักเท่าไหร่ค่ะ แต่พอซีรีส์เริ่มออนแอร์ด็อกซอนที่เธอแสดงออกมาได้อย่างไม่ห่วงใยในความสวยของตัวเองเลย แม้แต่น้อยเดียว ทั้งฮาทั้งรั่วสนุกสนานไปกับแก๊งเพื่อนสนิทที่มีแต่หนุ่มๆทั้งนั้น เธอแสดงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆ จนทำให้ทุกคนได้สนุกสนานฮากันท้องคัดท้องแข็งในทุกท่าทางของด็อกซอน ที่เธอถ่ายทอดออกมาสู่สายตาผู้ชม และจากเรื่องนี้เธอก็ได้รับรางวัลถึง 3 รางวัล นักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ดาวรุ่งนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และการแสดงยอดเยี่ยมค่ะ และยังถูกจัดให้อยู่ในฐานะคนดังที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเกาหลี โดยนิตยสารฟอร์บในปี 2559 อีกด้วยค่ะ และผู้ชมที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็คงจะคิดว่าเธอตีบทแตกในบทของด็อกซอนเป็นแน่นอนเลยค่ะ แต่ถ้าใครได้ติดตามเป็นแฟนคลับของเธอมาตั้งแต่เริ่มเป็นสมาชิกวง Girls' Day ก็จะได้เห็นว่าทุกกิริยาท่าทางของด็อกซอนนั้น แท้จริงแล้วคล้ายกับนิสัยของเธอเป็นอย่างมาก จนแฟนคลับต่างพากันพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า บทด็อกซอนนั้น เธอไม่ได้แสดงอะไรมากเลย ก็แค่เล่นเป็นตัวเองเท่านั้นเองค่ะ จนเป็นที่ยอมรับและมีงานหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย งานพรีเซนเตอร์มากมายหลายตัว ติดต่อให้เธอไปร่วมงาน สร้างรายได้ให้เธอเป็นกอบเป็นกำ มาถึงเรื่องราวความรักของเธอกันบ้างนะคะ ในปี 2556 เว็บไซต์ Sports Seoul ได้เปิดเผยภาพถ่ายระหว่างฮเยริกับโทนี่อัน ฝ่ายชายขับรถมาจอดรอเธอใกล้ๆกับบริษัทของเธอ และพวกเขาก็ขับรถไปเดทกันที่คาเฟ่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ทั้งคู่ดูมีความสุข โทนี่ดูแลเธอเป็นอย่างดี หลังจากนั้นโทนี่อันก็พาเธอกลับมาส่งที่หน้าบริษัท และรอจนเธอเดินเข้าไป และต้นสังกัดของทั้งคู่ก็ออกมายอมรับว่าทั้งสองคนกำลังศึกษาดูใจกันอยู่จริง เป็นเวลา 2 เดือนแล้ว ทั้งคู่รู้จักกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการ ด้านฝ่ายชายเปิดเผยว่าเขาชอบในความสดใสน่ารัก และมีพลังของเธอ ด้านฮเยริก็บอกว่าชอบที่เขาดูเป็นผู้ใหญ่และอบอุ่นคอยดูแลเธอเป็นอย่างดี แต่ทั้งคู่ก็คบกันได้เพียง 8 เดือน ก็จบความสัมพันธ์ของคู่รักต่างวัยกันไปค่ะ ทั้งสองคนมีอายุห่างกันถึง 16 ปี จนมาถึงในปี 2560 ในเดือนสิงหาคมก็มีข่าวถึงความสัมพันธ์ของฮเยริและรยูจุนยอน ผ่านรูปถ่ายของ Dispatch ว่าทั้งคู่ไปออกเดทกันที่ริมแม่น้ำอย่างน่ารักอบอุ่น และก็ได้รับการยืนยันจากต้นสังกัดของทั้งสองคนว่าคบหาดูใจกันจริงๆ ทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์มาจากเพื่อนร่วมงาน และเปลี่ยนสถานะมาเป็นคนรู้ใจกันค่ะ พร้อมทั้งกล่าวขอโทษแฟนๆของทั้งคู่ที่ต้องทราบเรื่องอย่างกระทันหัน และขอให้สนับสนุนผลงานของทั้งสองคนต่อไปค่ะ ซึ่งข่าวนี้ก็สร้างความดีใจให้กับทีมซอบตึกเป็นอย่างมาก ต่างลุ้นจนตัวโก่งให้ด็อกซอนกับจองฮวันได้สมหวังในซีรีส์ Reply 1988 แต่สุดท้ายจองฮวันก็พ่ายแพ้ให้กับเพื่อนรักชเวแท็ก แต่ในชีวิตจริงก็ได้เกิดมนรักรีพายขึ้นกับเขาทั้งสองคน ที่แฟนๆลุ้นว่าจะมีรักนอกจอตั้งแต่ในงานที่ฮเยริขึ้นรับรางวัล ทั้งสองคนเดินควงแขนพร้อมจับมือกันขึ้นเวที แม้กระทั่งตอนกล่าวขอบคุณ เขาก็ยังไม่ปล่อยมือกันอีก มองกันหวานจนมดตายกรังกันเลยทีเดียวเชียว และก็ต้องปรบมือให้กับ Dispatch ที่ตามเก็บภาพมาให้แฟนคลับได้เฮกันค่ะ แต่ด้วยทั้งคู่ไม่ค่อยจะอัพรูปหรืออัปเดตความรักออกมาเลยทำให้มีข่าวลือออกมาว่าทั้งสองคนได้เลิกลากันไปแล้ว แต่เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มีภาพของทั้งสองคนไปเดทกันในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ด้วยการแต่งกายแบบสบายๆ พูดคุยกันอย่างมีความสุขทำให้การยืนยันด้วยรูปใบนี้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังรักกันดีอยู่ค่ะ ถึงแม้ทั้งสองคนจะมีอายุต่างกันถึง 8 ปี แต่พวกเขาก็ปรับตัวเข้าหากันอย่างดี ซึ่งนับจากวันที่เปิดเผยว่าคบกันจนถึงวันนี้พวกเขาก็คบกันมาจนเกือบจะครบ 4 ปีแล้วค่ะ มาดูผลงานในบางส่วนของเธอกันบ้างนะคะ ผลงานในปี 2558 กับซีรีส์ที่ผู้ชมตอบรับกันอย่างท่วมท้น Reply 1988 เป็นเรื่องราวในช่วงปี 1988 ของเพื่อนสนิท 5 คนที่อาศัยอยู่ในละแวกเดียวกัน ผูกพันรักใคร่กันมาตั้งแต่เด็ก รวมถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็รักและคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันฮเยริรับบทซองด็อกซอน สาวน้อยแก่นเสียวตั้งแต่เด็ก มีฐานะครอบครัวที่ยากจน แต่ครอบครัวก็อบอุ่นรักใคร่กันดี ถึงแม้บางครั้งจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ้าง เธอใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานไปกับกลุ่มเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กของเธอ เธอแอบชอบซอนอูเพื่อนในกลุ่ม แต่ซอนอูแอบคบกับพี่สาวของเธอ และทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน ส่วนจองฮวันแอบชอบด็อกซอน และแท็กพระเอกของเรานำแสดงโดยพักโบกอม เขาก็ชอบนางเอกมาตั้งแต่เด็ก และทั้งสองคนก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันจนรักกันในที่สุด เรื่องนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูอาจุม่าแนะนำเลยนะคะ สนุกสนานทุกตอน แสดงดีทุกคน ซึ้งจนน้ำตาไหล และก็ลุ้นว่าใครจะได้เป็นคู่ของนางเอกมีทุกอย่างครบไปหมด และผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะเชียร์จองฮวันค่ะ ลุ้นให้เขาได้สารภาพรักกับนางเอก และบทก็ปูมาให้คนดูคิดว่าจองฮวันน่าจะได้แต่งงานกับด็อกซอน และผลงาน Two Cops ปี 2560 รับบทจีอัน นักข่าวของสถานีโทรทัศน์ เธอมักจะถูกเพื่อนร่วมงานสาวขโมยความคิดของเธอไป ด้านหัวหน้าก็ยังเข้าข้างคนผิด และก็ยังมอบงานที่ควรจะเป็นของเธอ ให้เพื่อนสาวทำอีก เธอจึงได้ออกมาทำข่าว ร่วมกับตำรวจสายสืบสายบู๊ ต่อสู้เก่งและเลือดร้อน ชาดงทักค่ะ เขาเสียตำรวจรุ่นพี่คู่หูของเขาไปในระหว่างสืบคดีและตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บ เขาจึงพยายามตามหาคนร้ายเพื่อนำมาลงโทษให้ได้ แต่ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นเมื่อเขาต้องมาถูกวิญญาณของชูซาง สิงร่างจากเหตุสุดวิสัย จนต้องใช้ร่างเดียวกัน เพื่อช่วยกันทำภารกิจสืบคดีร่วมกับนางเอก และก็ต่อสู้กับแก๊งอันธพาล ตอนที่ถูกสิงร่างนั้น ความเก่งความบู๊ของเขาก็จะหายไปด้วย จึงทำให้ร่างของดงทักได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้ง เมื่อโดนมากๆเข้า จนวิญญาณกระเด็นออกไป ดงทักเขาก็จะกลับมาบู๊สนั่นฟาดผู้ร้าย ราบเป็นหน้ากอง สร้างความงุนงงให้กับนางเอกเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายทั้งสองคนกับหนึ่งวิญญาณกับเริ่มมีใจให้แก่กัน และร่างของชูซานที่นอนคูม่าอยู่นั้นจะฟื้นขึ้นหรือจากไป รับชมต่อได้ทางวิยูนะคะ และผลงานซีรีส์ล่าสุดที่ทำเอาทุกคนที่ได้ดูก็จะนึกถึงด็อกซอนจาก Reply ที่ความฮากลับมาอีกครั้ง My Roommate is a Gumiho รับบทอีดันนักศึกษามหาวิทยาลัยจอมเหียว เป็นเรื่องราวของจิ้งจอกเก้าหางที่อยู่มายาวนานถึง 999 ปี เป้าหมายของเขาก็คืออยากจะกลายเป็นมนุษย์ จนในคืนหนึ่งนางเอกไปดื่มกับเพื่อน ซึ่งเธอเป็นขาดื่มประจำอยู่แล้ว ในระหว่างทางกลับบ้านเพื่อนของเธอเมามาก ก็ไปวอแวร์กับรถหรูของพระเอกเข้า และอีดันก็พลาดไปทำลูกแก้วของพระเอก ลูกแก้วของจิ้งจอกหลุดเข้าไปอยู่ในร่างของเธอ จนเธอต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านของพระเอก เพื่อหาวิธีนำลูกแก้วออกมาจากร่างของเธอ แต่ลูกแก้วของจิ้งจอกก็มีปฏิกิริยากับคนเกิดปีขาน หากคนเกิดปีขานมาถูกเนื้อต้องตัวเธอ มันก็จะทำให้เธอเจ็บปวดจนหมดเรี่ยวแรง มีเพียงพระเอกเท่านั้นที่จะทำให้ความเจ็บปวดนี้หายไปได้ เมื่อมาอยู่ด้วยกันในช่วงแรกๆ เธอก็จะกลัวพระเอกสารพัด กลัวพระเอกจะกินตับเธอ จนพระเอกต้องเปิดใจคุยกับเธอว่าเขาเป็นจิ้งจอกที่ดี จึงทำให้ทั้งสองคนใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความห่วงใยซึ่งกันและกัน จนเริ่มจะมีใจให้กัน จนจิ้งจอกสาวที่เป็นมนุษย์แล้วเป็นเพื่อนของพระเอกมายาวนาน ต้องเข้ามาทักท้วงพระเอกที่เริ่มจะมีใจให้นางเอก แต่เรื่องก็กลับวุ่นวายไปกันใหญ่เมื่อมีรุ่นพี่สุดหล่อสุดฮอตที่มีท่าทางว่าจะชอบนางเอก แต่เขากลับเกิดปีขาน แล้วก็เข้าหานางเอก พร้อมทั้งต้องทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อส่งอาจารย์ และพวกเขาจะแก้ไขเรื่องราวที่แสนจะวุ่นวายนี้ได้อย่างไร รับชมได้ในอ้ายฉีอี้ค่ะ เรื่องนี้สนุกสนานฮเยริแสดงออกมาได้ฮาแบบไม่ห่วงสวยอีกแล้วค่ะ จ้างร้อยเล่นล้านกันไปเลย เธอคือนักแสดงสายฮา comedy ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะค่ะ บทแบบนี้ฮเยริเธอเอาอยู่จริงๆค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเธอที่อาจุมม่านำมาเสนอให้รับชมรับฟังกันนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดอาจุมม่าต้องขออภัยเป็นอย่างสูง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ